สวัสดีค่ะ ดรหมอแพมนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ Plus Condo ค่ะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่ใจกลางเมืองโคราชเลยค่ะ ห่างจากเดอะมอลล์เพียง 500 เมตร แล้วก็ห่างจากห้างเทอร์มินอลเพียง 500 เมตรเองค่ะ แล้วด้านหน้านะคะก็คือติดกับถนนมิตรภาพ ซึ่งเป็นถนนใหญ่ค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ห้องตัวอย่าง ห้องขนาด 27 ตารางเมตรนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ นั่งได้ประมาณ 1-2 คนเลยค่ะ หลับเลยดีกว่า <laughs> ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดตั้งทีวีได้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีชั้นวางของมาให้ด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ สามารถเก็บของพวกDVD หรือว่าเป็น CD หรือว่ารีโมทอะไรนี้เก็บได้หมดเลยนะคะตามมาค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะลิ้นชักเก็บของลิ้นชักเก็บเครื่องสำอางได้นะคะ ด้านบนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้เก็บของได้เหมือนกัน หรือว่าจะวางกรอบรูปตกแต่งสวยงามแบบนี้ก็ได้นะคะ เรามาดูห้องนอนกันค่ะ โอ้อันนี้นะคะเขามีฉากกั้นให้เราด้วย จะเป็นประตูกระจกนะคะ เชื่อมระหว่างห้องรับแขกกับห้องนอนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น 23 นะคะ ขนาดเตียงนอนนะคะ 5 ฟุตนะคะ โอ้ยนุ่มสบาย ย้ายมาอยู่ที่นี่เลยแล้วกันเนาะ ส่วนด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวเตียงนะคะ ที่เขาให้มา มีที่เก็บของตรงหัวเตียงให้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านปลายเตียงนะคะ เราสามารถที่จะติดตั้งทีวีได้นะคะ สมมติว่าคนที่แบบอยากจะนอนดูทีวีก็สามารถนอนดูทีวีตรงนี้ได้เลย และส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้เลยค่ะ อยู่ที่บริเวณปลายเตียงนะคะ พอเปิดมาปุ๊บไฟก็จะติดอัตโนมัตินะคะ ก็มีไม้ไอตัวราวแขวนให้ แล้วก็จะมีราวแขวนกางเกงด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีลิ้นชักเก็บนะคะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ สามารถเก็บของได้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงครัวกันนะคะ โอ้ฝั่งนี้เขาก็จะมีซิงค์ล้างมือมาให้นะคะ ของฮาเฟเล่นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะทำอาหารประกอบอาหารเล็กๆน้อยๆก็นี่เลยค่ะเขามีเตาไฟฟ้ามาให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักเก็บพวกอุปกรณ์ช้อนส้อมตะหลิวมีดนะคะ อุปกรณ์การทำอาหารทั้งหมด แล้วก็จะมีลิ้นชักด้านล่างให้เก็บของด้วย2ซีกเลยนะคะนี้ ส่วนด้านบนนะคะ ก็เราสามารถที่จะตั้งเป็นไมโครเวฟได้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันสามารถมี area ที่จะตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าตั้งเป็นตู้เย็นได้ ส่วนด้านหลังนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ เดี๋ยวมาลองนั่งกันเลยดีกว่า สำหรับ2ท่านนี้ได้พอดีเลยนะคะ ไม่ได้คับแคบกันจนเกินไปนะคะ ด้านบนตรงนี้เขาก็จะมีเป็นตู้เก็บของให้ด้วย ก็ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นระเบียงนะคะซักล้างบริเวณนี้ได้นะคะ แล้วก็มีบริเวณให้เราตากผ้าได้ด้วยค่ะ ห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์ก็จะเป็นของ American Standard นะคะ มีที่ฉีดก้นให้เราด้วย แกนทิชชู่อยู่ข้างๆ จะติดตั้งข้างกับตัวสุขภัณฑ์เลยค่ะ อุ้ยกำลังเข้าห้องน้ำอยู่เลย ห้องน้ำนะคะของที่นี่นะคะ ก็ถือว่าขนาดนะคะกำลังดีนะคะ พอเข้ามาด้านในแล้วลองใช้ดูแล้วนะคะ รู้สึกได้เลยนะคะว่าไม่อึดอัดเลยค่ะ แล้วก็มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้นะคะ มีแบ่งโซนอาบน้ำแล้วก็โซนห้องน้ำนะคะ อย่างชัดเจนนะคะ ก็เหมาะกับคนที่อยู่คนเดียวนะคะ คือทำความสะอาดง่ายมากเลยค่ะ สำหรับเฟอร์นิเจอร์ที่นี่นะคะ ข้อดีเลยนะคะ ของที่นี่ก็คือเขาจะใช้เป็นตัว soft close นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นชักนะคะ หรือว่าตู้ด้านบนนะคะ ก็จะใช้เป็นตัว soft close เราก็จะได้ของที่ดีกว่านะคะ และความรู้สึก feeling ในการใช้ก็จะดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ห้องขนาด 27 ตารางเมตรแบบ fully furnished นะคะ อาจจะเหมาะกับคนที่อาศัยอยู่ 1-2 คนนะคะ หรือว่าอย่างเช่นเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ เพื่อสะดวกสบายในการเดินทางนะคะ